อันนี้ก็ดูเคสที่เราทำนะครับอันนี้เป็นคนไข้คนนี้อ่อนแรงแต่คนนี้หลายชั่วโมงมากนะ ไปเก็บได้โดยบังเอิญ เพราะว่าคนไข้อยู่ห้องฉุกเฉินเห็นเขาพูดเอะโวยวายกันผมเดินผ่านไปกับเพื่อน เอ้ยมันคุยอะไรกันเฮ้ยคนไข้จะปรึกษาอะไรเนี่ยอ่อนแรงก็เลยเดินเข้าไปดูเล่นๆคนนี้นอนอยู่ตั้งข้ามคืนแล้วมั้ง10 กว่าชั่วโมงแล้วปกติ3 ชั่วโมงใช่ไหมได้ยินเมื่อกี้คนนี้10 ชั่วโมงแล้วผมยังเอามาทำฉี่ขึ้นมาเพราะอะไรเพราะมันอยู่ไกลตำแหน่งตรงนี้ ถ้าแถวนี้ตั้ง3 ชั่วโมงแถวนี้มันอยู่ส่วนปลาย นะตอนนั้นแขนไม่มีแรงนะครับ อันนี้เราก็ทำขึ้นไปนะ ใส่สายผ่านขึ้นไปมันนิดเดียวเรารู้ว่ามันติดลิ่มอยู่นิดเดียวพอผมทะลวงวายขึ้นไปมันก็ผ่านละ นะคนไข้คนนี้ก็ดี นะ อันนี้ก็คือส่วนที่เราเลยไปเราฉีกดู เราจะเห็นว่าส่วนปลายเขาดีหมดผมก็เลยรู้ว่าจุดที่ตีบมันอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียว นะเพราะเรารู้ว่าส่วนปลายมันเป็นอย่างนี้ส่วนต้นเมื่อกี้อยู่แค่ตรงนี้เรารู้ว่าตรงกลางเป็นอย่างนี้แล้วเราก็รู้แล้วว่าจุดที่เรามีปัญหาอยู่ตรงไหนในท่อน้ำบ้านเรา เหมือนกับน้ำรั่วที่บ้านบางทีไม่รู้มันรั่วตรงไหนอันนี้ก็เหมือนกันบางทีมันตันก็ไม่รู้มันตันตรงไหนเพราะถัดจากที่ตันมันก็ไม่เห็นหมดแต่ถ้าเราสามารถจะใส่สายเลยไปได้เราก็จะรู้ว่าจุดที่มันตีบอยู่ตรงไหนเราก็จะรู้ว่าเราจะทำอะไร อันนี้ก็เป็นคนไข้คนนี้นะครับ ที่เราทำ นะนี่คือหลังทำไข้ก็ค่อนข้างดีนะ แล้วก็พูดคุยได้แล้วก็เดินได้ตอนมานี่นอนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาบางครั้งจะจำกัดว่า3 ชั่วโมงเนี่ยคือการให้ยาที่เป็นมาตรฐานของโลกแต่ว่าถ้าเลยกว่านั้นเนี่ยต้องมาพิจารณาเป็นรายๆไป นะครับคราวนี้การจะพิจารณาเป็นรายๆไปมันก็แล้วแต่จังหวะที่ว่าจะได้เจอหรือเปล่านะแล้วก็อันที่2คือตำแหน่งเราทำได้ไหม นะ คนไข้คนนี้ก็ขึ้นมาเดินได้ซึ่งอย่างเงี้ยถามว่า คุณภาพชีวิตเนี่ยมันดีกว่ากันเยอะนะเพราะถ้าเทียบกับนอนเตียงยังไงบางคนที่เราเจอก็คือบางคนต้องลาออก มาเลี้ยงพ่อก็มี นะบางคนคุณพ่อก็ขาดรายได้อะไรเงี้ยมันก็มีอันนี้คนไข้คนนี้ก็กลับมาเดินเขาเดินได้แต่ตอนแรกอันนี้หลังทำประมาณวันหนึ่ง2 วันเขาก็ขึ้นมาเดินได้ นะครับเราก็ทำ อันนี้ก็คนไข้อีกรายนึง คนไข้คนนี้ก็เหมือนกันนะมา ตรงนี้ฮะตีบเห็นนะมีลิ่มเลือดตรงนี้ นะครับ เราก็เอาลิ่มเลือดตรงนี้ออกนะหลังทำนะครับ อันนี้กลับมาได้นะ คนไข้คนนี้ดีมากนะ อันนี้ก็คือคอมพิวเตอร์อันนี้คนไข้อีกคนหนึ่งไอ้คนเมื่อกี้ดีไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ถัดมาอีกคนคนนี้อายุน้อย คนนี้มา8 ชั่วโมงผมลังเลมากว่าจะทำไม่ทำนะเพราะว่ามัน8 ชั่วโมงแต่ว่าเนื่องจากเห็นตรงนี้โอ้โหลิ่มเลือดนี่เต็มไปหมดเลยขาวจั๊วเลย แล้วเขาอายุน้อยข้างซ้าย ข้างซ้ายสำคัญข้างขวานะสมองข้างซ้ายเนี่ยเป็นสมองที่ทำให้เราพูดคุยได้รู้เรื่องรับรู้ถ้าสมองซ้ายเสียเนี่ยเป็นเจ้าชายนิทราแน่นอน บวกกับลิ่มเลือดเขาเต็มไปหมดเลย จริงๆ8 ชั่วโมงนะอาจารย์ยาวบอก3 ชั่วโมงนะผมนี่ทำฟาวประจำนะ ผ่าไฟแดงตลอด ก็คือผิดกฎนะเขาบอก3 ชั่วโมงแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นที่ผมคิดก็คือเราคิดมากกว่านั้น เราคิดอะไรฝรั่งเขาบอก3 ชั่วโมงก็เรื่องเขาแต่เรารู้เหตุผลเขาว่าทำไมเขาเลือก3 ชั่วโมง เพราะสมอง3 ชั่วโมงนี่คืออันที่สำคัญที่สุดมันจะเสียแล้วเขาก็คิดว่าไม่อยากยอมเสี่ยงเพราะเขาก็ไม่รู้ lesion แต่ของเราเรารู้ว่ามันอยู่ตรงนี้เราสามารถจะตรวจได้ตรงนี้เพราะฉะนั้นคนนี้8 ชั่วโมงแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดปล่อยข้างนี้เขาตายเนี่ยคนนี้ยังไงก็ต้องจองวัด อีก3 วันจองได้เลยว่าจะเอาวัดไหนเพราะสมองข้างๆเนี่ยจะตายหมด เพราะฉะนั้นยังไงเขาต้องตายแน่แล้วผมให้โอกาสเขา หลังจากเราฉีดสีเราจะเห็นว่าริ่มเลือดเนี่ยมันตันตรงนี้ นี่เส้นเลือดคอนะที่อาจารย์สุทัศน์ใส่ stent เมื่อกี้ที่เดียวกันนะหายไปเลยด้วย ถัดตรงนี้ขึ้นไปนี่ ขาวสะอาดไม่มีเส้นเลือดเลย ที่เราทำนะเราถ่างเส้นเลือดที่คอนะ ถ่างเส้นเลือดที่คอขึ้นไปเนี่ยเพื่อจะสั่งส่งสายท่อส่งไปวางไว้ตรงนี้หลังจากผมถ่างเส้นเลือดที่คอได้เนี่ยผมก็จะเห็นแล้วว่ามันอยู่ข้างบนขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นจุดที่ตีบมันอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง ซึ่งเรารู้แล้วคนไข้อายุประมาณ30 กว่ามันมีโรคเส้นเลือดอักเสบได้พบบ่อยเหมือนโรค SLE อ่ะ แต่มันไม่ได้เรียก SLE มันโรคพุ่มพวงแต่ว่ามันคือโรคการอักเสบมันอักเสบที่ไหนก็ได้คนอายุ30 กว่าไม่มีเส้นเลือดอุดตันเหมือนที่เราเป็นอายุ 70-80 มันคนละโรคกันนะผมก็ถ่างแล้วก็ขึ้นไปดูข้างบน